สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boat Over นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปที่ ทุ่งหนองหญ้าม้าหรือว่าทุ่งดอกกระดุมเงินนะครับ ผมในที่รู้จักกันนะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ ผมว่าตอนฤดูร้อนนี่ มันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าตอน ไอ้ดอกตัวนี้นี่มันจะออกในช่วงประมาณ ช่วงฤดูหนาวนะครับ ผม เดี๋ยวยังไงไปดูกันเลยครับ ผมไป สำหรับใครนะครับ ผมที่ยังไม่เคยมานะครับ อาจจะงงๆเส้นทางนะครับ ผมเพราะว่าดูในแผนที่อาจจะ ไม่รู้เรื่องนะครับ ก็คือ ถ้าเราตรงมาจากทางตลาดเจริญศรีนะครับ ผมอำเภอวารินชำราบเราเนี่ยนะครับ ตรงจะออกจากตลาดเจริญศรีออกมาทางที่จะไปอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ผม หรือเรียกง่ายๆ ก็คือตรงนี้เป็นเส้นถนนวงแหวนอีกเส้นหนึ่งนะครับ ทางนี้ตรงไปจะเป็นตลาดขาย บัวกวยนะครับผม เราก็ตรงมาเมื่อกี้เห็นโค้งนะครับ มันจะเจอแยกแบบเนี้ย ถ้าเลี้ยวซ้ายไปทางบ้านแคนะครับ ผมไปออกทางโรงพยาบาลค่ายสัมประสิทธิ์นะครับ ให้เราเลี้ยวขวานะครับ ผมไปทางตำบลคำขวางนะครับ นี่ จะเจอป้ายเทศบาลตำบลคำขวางยินดีต้อนรับนะครับ ให้เรา ทำการเลี้ยวขวาเข้าไปครับผม โอเค นี่นะครับ เราก็ตรงไปอีกสักพักหนึ่งครับผมไม่นานมากนะครับ แต่ก่อนจะเป็นถนน ซีเมนต์ธรรมดานะครับขรุขระมาก แต่เดี๋ยวนี้พัฒนาแล้วครับ โอเค ถ้าท่านมาถูกท่านจะเจอกับโรงน้ำแข็งธรเดชนะครับ ทางซ้ายนะครับผม แล้วก็ขวาก็จะวิวประมาณนี้ครับ เป็นไงครับ เราตรงมาเรื่อยๆนะครับ ผมเราก็จะเจอวัดทางขวานะครับ ผม ตัวนี้นะครับเป็นวัดบ้านแต้นะครับ ผม ทำการชะลอครับ จากนั้นเลี้ยวซ้ายครับผม ไปทางสำนักงานเทศบาลตำบลคำขวางนะครับผมตรงที่ว่ารถเก๋งออกมาเนาะเลี้ยวก็เลี้ยวเข้ามานี่ เส้นทางที่ผมบอกตัวนี้คือเส้นทางที่จะทำให้ทุกคนนะครับผม มาได้อย่างสะดวกที่สุดนะครับ แล้วก็เส้นทางนี้ไม่ซับซ้อน เท่าไหร่นะครับ ผมคิดว่าเป็นเส้นทางที่โอเค หาง่ายไม่หลงโอเคนะครับ ตรงมาเรื่อยๆครับผม
ก็ขอไปเสียงลมนะครับผม
ทางซ้ายก็จะเป็น หนองน้ำนะครับผม แล้วก็จะเป็น เทศบาลตำบลคำขวางนะครับ อยู่ตรงโน้นนะครับ ถ้าท่านมาเห็น แบบนี้เห็นทางซ้ายเป็นหนองน้ำโอเคแสดงว่ามาถูกแล้วจริงๆเราจะมาทางนี้ก็ได้นะครับ คือเส้นทางมัน มาได้หลายทางมากเส้นทางมาที่หนองหญ้าม้า ที่อำเภอวารินนะครับ มาได้หลายทางมาก แต่เส้นทางที่ผมบอกนี่คือ เป็นทางที่ น่าจะมาง่ายที่สุดนะครับผม
มาง่ายแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนเป็นทางใหญ่ตลอดนะครับแล้วก็ไม่ต้องมาแบบว่าถนนมีหลุมอะไรอย่างนี้ทางดีตลอดนะครับ โอเคถ้าเราตรงมาอย่างนี้เราจะเจอคำว่าบ้านโนนจริงนะครับผมแสดงว่าทุกท่านมาถูกแล้วนะครับก็จะเจอนี่แบบ ขายวัสดุก่อสร้างอะไรเงี้ยเนาะ หลังจากนั้นนะครับผมทุกคนจะเจอนี่ครับ ถังแชมเปญนะครับ
ทุกคนก็จะเจอถังแชมเปญน้ำนี่นะครับผม แล้วก็จะเห็นป้าย บ้านโนนเข่งเนาะ จริงๆทางขวาที่ผมถ่ายเนี่ย มันจะโผล่ออกมาทางนี้ก็ได้นะครับผม ถ้าทุกคนเจออย่างนี้แล้วเนี่ยทุกคนเลี้ยวซ้ายครับ
ทำไมนะครับผมจะเน้นย้ำเสมอนะครับทางที่ผมพามานี่คือทางที่ มาง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ไม่ซับซ้อนไม่หลงเลยนะครับ แต่มันจะมีอีกทางนึงอยู่ แต่ผมคิดว่ามันผมน่าจะอธิบายยากอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเลี้ยวเข้ามาในซอยแล้วก็ตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม
ทุกคนดูภาพแล้วก็ขับรถตามได้เลยนะครับ ถ้าทุกคนเห็นแบบนี้แล้วแสดงว่าทุกคนมาถูกนะครับผม คือก็จะเป็น ดินแดงแบบนี้นะครับ
หลายคนก็ถามผมนะครับผมเพื่อนผมอะไรเงี้ยเขาชอบถามเดี๋ยวจะเจอเตา อันนี้นะครับตรงนี้ทุกคนห้าม จะว่าไงล่ะไม่ต้องตกใจนะครับ
มันเป็นทางแยกอย่างนี้ ตรงอย่างเดียวครับ ไม่ต้องเลี้ยวอะไรครับ เห็นอย่างนี้นี่ ตรงมาอย่างเดียว โอเค ทำไมผมถึงมาตรงนี้บ่อยๆนะครับผมเหตุผลก็คือ มันเป็นสถานที่โล่งกว้างครับแล้วมันก็เงียบสงบครับผมบางทีก็อาจจะร้อนแต่ว่าเราก็หาที่หลบแดดเอา อะไรอย่างเงี้ยผมเลือกมาช่วงประมาณ4 โมงกว่าๆเพราะว่าไม่มีแดดแล้ว แดดเริ่มเย็น ตรงมาเจอแยกครับ เป็นตัววายด้วย ห้ามเลี้ยวเด็ดขาดครับตรงอย่างเดียว
ถ้าย้อนไปเมื่อประมาณ5-6 ปีที่แล้ว ผมเลี้ยวซ้ายเมื่อกี้ผมที่เป็นตัววายผมเบี่ยงซ้ายไป มันเป็นบ้านคนครับแสดงว่าทุกคนห้ามไปครับ
นี้ตรงมาเป็นถนนแดงๆอย่างนี้นะครับผมแล้วก็จะเจอ บ้านที่ทำกระปุกออมสินแบบทุบนะครับ แสดงว่าทุกคนมาถูกทางแล้วครับผม เมื่อคืน ฝนตกครับช่วงนี้พายุเข้าอีสานครับผม นี่แหละ โอเค ถ้าใครมานะครับผมขับคนที่ขับรถตามมาก็ ถ้าทุกคนเห็นแบบนี้แล้วโอเคแสดงว่าทุกคนมาถูกนะครับ
เดี๋ยวผมมาไปดูตอนที่
โอเคทุกคนครับตอนนี้ เรามาถึงแล้วครับผม ถามว่าเอ้าอยู่ไหนล่ะแล้วมันอยู่ไหนล่ะ ก็คือมันจะเป็นแยกอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ครับทุกคนครับ ผมจะบอกครับ ตรงไปก็ได้ครับตรงไปนี่ถึงเลยครับ เลี้ยวขวาออกไปก็ได้ครับ ตรงไป เดี๋ยวผมจะ ตรงไปก็ได้ ให้ทุกคน เห็นเลย ตรงไป จริงๆผมชอบไปทางนู้นมากกว่านะผมทางมัน ผมมามอไซค์มันก็เลย ทางนู้นจะตอบโจทย์กว่านะครับเพราะดินมันเข้ามามันเป็น ดินแห้งอย่างนี้นะครับ ดูนะครับผมขับรถมือเดียวผมจะรอดไหมนะครับ เออ เออ <laughs> ตรงนู้นมีก็ไม่ขับ ใครก็รู้นะครับว่าดินแบบนี้มันขับรถยากขนาดไหนนะครับมอไซค์นะครับ ขนาดรถยนต์ยังไม่กล้าปั่นเลยนะครับผม นี่ครับทุกคนครับ ก็จะมา อะไรลำบากอย่างนี้ ดูนะเป็นแบบนั้นนะ เกิน ใช่ไหม ดินนี้นะมันขับรถยากนะครับท่านผู้ชม ไปขึ้นทางนี้ดีกว่า เอ้า โอ้ <laughs> นี่ครับทุกคนครับเห็นไหมครับ ก็เป็นทุ่งโล่งกว้างอย่างนี้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวตัวนี้ก่อนนะครับ นี่แหละ นี่แหละนี่แหละ เอา นี่แหละ นะครับก็จะเห็น ชาวบ้านนะครับผมกำลัง กลับบ้านนะครับ ว่าข้างหลังนี้นี่ตรงไปมันก็จะเป็น มันเป็นนานะครับผม นี่แหละ ก็ประมาณนี้ครับมันก็ไม่ได้มีอะไรครับ ถ้าช่วงหน้าหนาวนะครับมันก็จะมี ดอกกระดุมเงินนะครับผมขึ้น แบบนี้ครับ มันจะเป็นดอกเต็มหญ้าอะไรอย่างเงี้ยเลย นะครับเดี๋ยว นี่แหละ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมานะครับผมเขาจะมากันช่วง ตอนที่ดอกมันออกแค่นั้นแหละ นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับผม นี่ยังดีนะครับทางปกตินี่คือถ้าดินแห้งๆเลยเนี่ยไม่มีหญ้าเลยนะครับ นี่คือฝนยังตกอยู่ มันก็เลยยังมีพอมีหญ้ามีอะไรขึ้นมาเขียวๆอย่างนี้นะครับปกติถ้าไม่มีน้ำลงนี่โอ้ ตัวนี้ก็จะเป็นสีส้มๆแบบ ข้างหลังนั่นเลยนะครับ นี่แหละ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ จบแล้วครับ สำหรับ พามาดู ดอกยามานะครับผม หรือดอกกระดุมเงินนะครับ นี้ไม่ใช่ดอก ก็ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย